สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ กำลังจะเดินทางพี่น้องนะ ไปหาปู่วัดป่าภูต้องมนนะครับ ถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำพี่น้อง นี่แหละครับ ทางจะขึ้นไปหาปู่พี่น้องนะ ทางก็จะลำบากแน่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะพี่น้อง ปู่โทรหาบ่าวเฒ่าตั้งแต่มื้อวานพุ้นละท่านผู้ชม ปู่บอกให้ขึ้นมาหานะครับ มีแนวจะบอกปู่ว่านะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม งานบวงสรวงนะครับ งานบวงสรวงที่วัดป่าภูต้องมนนะครับ เลขหางประทัด 361 กับ 85 61 มาตรงๆนะครับ แม่หมูเป็นเจ้าภาพประทัดท่านผู้ชมนะครับ ปู่บอกมาแล้วครับผม งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เพิ่นจะมาบวงสรวงอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะ ผู้ที่เพิ่นที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ที่เพิ่นได้โชค งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้โชคหลายพี่น้องนะครับ งวดนี้นะครับ ปู่โทรมานะ ปู่บอกว่าแม่หมูเพิ่นจะเป็นเจ้าภาพประทัดอีกบ่นะครับ แม่หมูเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพประทัดอีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็จะนำประทัดไปให้ปู่นำ นำประทัดขึ้นไปถวายปู่นำท่านผู้ชม เพราะว่าปู่จะได้สวดทำพิธีก่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นำประทัดขึ้นไปถวายปู่นำท่านผู้ชม นะครับ นี่แหละครับการเดินทางนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับผม ทางขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ทางขึ้นไปวัดป่าภูต้องมนครับผม ก็จะทางลูกรังนะพี่น้องเนาะ จังไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปู่โทรมาตาม มีเรื่องหยัง จังไปฟังจากปู่ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่ามีแนวจะบอก <laughs> หาได้โชคนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม แล้วก็วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ก็จะพา FC ขึ้นมางานบวงสรวงอีกพี่น้องนะครับ พามารับชมนะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนะครับ พามารับชมงานเพิ่นนำนะครับ แล้วก็เลขหางประทัด หาได้โชคอีกเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา โอ้ ลอตเตอรี่ถ้าไปหาไว้นี่ 361 61 นี่ท่านผู้ชม ในงานนี่เอาบ่ทันนะ ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นเอาไว้หมดเลยพี่น้องนะ บัดนี้เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพบวงสรวงอีกนะครับท่านผู้ชม เอาจังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็บ่าวเฒ่าจะมาทำบุญนำปู่นำพี่น้อง ที่ได้เว้าไว้นะครับผม ได้ลอตเตอรี่สองใบนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะถวายทำบุญนำปู่หนึ่งใบนะครับผม หนึ่งใบ บ่าวเฒ่าก็ไปขึ้นรางวัลมาแล้วละ ก็จะถวายปู่หนึ่งใบนะครับ ที่เหลือก็ทำบุญพี่น้องนะครับ ทำบุญ แต่ละวัดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเอฟซีเพิ่นฝากมาร่วมทำบุญนำมื้อนี้นะครับ จะทำบุญนำปู่นำท่านผู้ชม เอาจังไปชมไปฟังจังไปพ้อกันนะพี่น้องเด้อ พุ้นละ เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นละพี่น้อง ทันได้ใกล้ดอก พุ้นทางขึ้นไปพี่น้อง นี่ฮะ ไปตามทางไอ้ลูกรังนี่แหละพี่น้องนะ ไปตามทางลูกรังก็จะมีแต่ไฮ่มันไฮ่อ้อยเลยพี่น้อง ทางไปนี่ก็ได้นะครับ ขึ้นไปทั้งภูทั้งเขาพุ้นละท่านผู้ชมนะครับผม จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดินทางขึ้นมาฮอดแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นะครับ มื้อนี้ท่านผู้ชมครับ อันนี้ประทัดนะท่านผู้ชม ประทัดหมื่นนัดพี่น้อง แม่หมูเพิ่นเป็นเจ้าภาพอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งานบวงสรวงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าพี่น้องจะเป็นองค์ปู่มุจลินนะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาขึ้นไปหาปู่พี่น้อง ไปชมไปฟังนำกันนะครับ ว่าปู่โทรตามขึ้นมามีหยังนะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศให้เอฟซีได้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมนะครับ บริเวณนะครับ บริเวณภายในนะครับ บริเวณวัดพี่น้อง วัดป่าภูต้องมนต์นะครับท่านผู้ชม นี่ที่เพิ่นบวงสรวงนะครับ ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็บรรยากาศแดดอยู่ แต่ว่าก็ครึมๆ ขึ้นมาทางนี้ครึมพี่น้อง ธรรมดาพุ่นที่พี่น้องต้องขับรถขึ้นไปพุ่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าพายย่างพี่น้อง พายย่างชมบรรยากาศไปนำ ย่างขึ้นมากับ โอ้ หอบหนึ่งอยู่ที่พี่น้อง ย่างขึ้นมากับหอบอยู่ <laughs> ลงพระลานหินนี่ก็ฮอดแล้วท่านผู้ชม มีแต่พระลานหินนะครับ นี่ฮอดแล้วท่านผู้ชม ฮอดแล้ว มาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2568 นะ ปู่โทรหาตั้งแต่ละหมู่บ้านพุ้นละ พาเอฟซีเดินทางขึ้นมาหาปู่วัดป่าภูต้องมนต์พี่น้อง มาแล้วบ่าวเฒ่าก็มาทำบุญนำปู่ท่านผู้ชมนะครับ ที่บ่าวเฒ่าว่าไว้นะครับผม ได้ลอตเตอรี่สองใบนะครับ แต่ว่าก็มาทำบุญนำปู่ใบหนึ่ง แล้วก็มีเอฟซีเพิ่นฝากมาทำบุญนำ ท่านผู้ชม ร่วมทำบุญนำปู่นำ เอาสาธุ
เรื่องโชคหมาน
ครับปู่
แม่หมูกับเอฟซี
อันนี้ก็แม่หมูพี่น้อง แม่หมูกับเอฟซี เอาแม่หมูอันนี้เพิ่นก็ฝากทำบุญถวายทำบุญนำ สาธุบุญเด้อ
โชคหมานสู่คน
อ้าว นี่ปู่ มื้อนี้แม่หมูเพิ่นกะท่านผู้ชมเป็นเจ้าภาพ
โอ้ แม่หมู
เจ้าภาพประทัดพี่น้อง อันนี้ประทัดหมื่นนัดพี่น้อง
โอ้ ประทัดหมื่นนัด
เอามาให้ปู่สวด
หมานได้ของแม่หมู
มาให้ปู่สวดทำพิธีก่อนพี่น้อง วันเพิ่นจะมาบวงสรวงอีกเมื่อใดก็ปู่
วันที่ 26
26 ตุลาคม 68 เอา สาธุพี่น้อง แม่หมูเพิ่นเป็นเจ้าภาพอีก
เพิ่นสิมาบวงสรวง
ครับ
เอาโชคลาภ
เอาโชคลาภอีกเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้มันมีสองชุด เขาก็เลยให้ชุดนี้เฮ็ดก่อน
ครับ
มันสิสวนกันนะ
ครับ
ชุดอิสราเอลนี่ ไอ้ผู้หนึ่ง
โอ้
พี่น้อง ทางเมืองนอกพี่น้อง เพิ่นถูกนะ เพิ่นก็จะมาบวงสรวงอีกเดือนหน้า เพิ่นถูกหลาย
ค่ะ
นับทางอิสราเอล
แม่น
เดือนหน้าก็จะบวงสรวงอีก
แม่น บวงสรวง
เอ้า พี่น้อง
บวงสรวงอีกวันที่ 16
16 เอ้า
แม่น
คือ โอ้ จะมา
เดือนหน้า
คือวันที่ 16 ได้จะได้มาบ่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่าวเฒ่าติดงานบ่
วันที่ 16 นี่มันเป็น เอาเบิ่งก่อน พอดี มื้อออกไปปู่ เพราะวันจะ
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยัง
บ่แม่นอันเขาบวงสรวง 16 นี่ เขาสิบวงสรวงก่อน
อ๋อ ก่อน อ๋อ ออกก่อนอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น
เอา ท่านผู้ชม ได้มา ได้มา
ค่ะ
อ๋อ งวดวันที่ 16 มา
ค่ะ
มา ปู่ มา ปู่มา
เขาสิอันมาเฮ็ดพิธีเขาตั้ง
โอ้ ทางเมืองนอก
แม่น
ทางเมืองนอกพี่น้อง ทาง
เพราะว่าเขาเจ้าสิเอาหมอลำมาบนนำ
โอ้ เอา สาธุ สาธุครับท่านผู้ชม
ก็เลยเขาสิเฮ็ดตั้งหาก
จากเมืองนอกพี่น้องเพิ่นได้โชค
เพิ่นยาก
เอา ปู่ว่าขึ้นมาจังไดปู่ ปู่มีหยังน้อจะบอกเนาะ ปู่ให้ว่าฟ้าวขึ้นมาเด้อ
อันนี้แล้วก็สวดเหล็กไหลนี่แล้วนี่
เอาพี่น้อง
ล่องเหล็กไหลใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่
ค่ะ
เหล็กไหลเมืองกาญ บาทเหล็กไหล
หางประทัดนี่ท่านผู้ชมนี่ ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ 361 61 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าได้แต่ 85 มันได้ 61 ได้หน่อยๆนึงพี่น้อง เอาบ่ทันเพิ่น บ่เป็นหยัง รอรอบนี้ละท่านผู้ชม นี่ครับ 361 นะครับ หางประทัดนะครับ เอาบาดนี่ ปู่ว่าปู่สวดเหล็กไหลให้บ่ปู่
สวดเหล็กไหล
เอามาเบิ่งนำกันขอ
บาทเหล็กไหลมามาตะเมืองกาญ
ครับ อันไหนปู่
เหล็กไหลทั้ง
นี่บ่ครับ เหล็กไหลหมดเลยบ่ปู่
หมดเลยนี่
โอ้
เหล็กไหลหมดองค์เลย
สาธุ
แกะเป็น
สาธุ
แกะเป็นบาท
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะปู่
แกะเป็นบาทเหล็กไหล
สภาพ
เหล็กไหลนี่เลยบ่ปู่
แม่น เหล็กไหลแท้ๆ
นี่ท่านผู้ชม
เขาอึมครึม
เขาอึมครึม พี่น้องมาเบิ่งนำกัน จังถ้าฟังจากปู่ว่าปู่เห็นเป็นตัวใด
นั่นล่ะ
ป๊าด
แม่อัน มันกัด มันแล่นไปจังซี่เนาะ
ครับ แต่ว่าปู่
ปู่ว่าเลข 6 นี่
ครับ
แต่ว่าปู่เบิ่งบ่ออกเท่านี้ล่ะนี่ มันติดกัน แต่ว่าปู่ว่าเลข 2 นี่ ปู่สังเกตเบิ่งนะ เป็น 6 ก็ได้นะ มันปัดมีอันนี้มานำ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้พอเบิ่งบ่ออกบัดนี้ มันมาติดกัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ปู่ว่าเลข 6 นี่
ครับ
อันนี้เนาะ เลข 6
ครับ
แต่ว่าอันนี้บ่าวเฒ่าพิเคราะห์อีกเทื่อ
อันนี้ผมเบิ่งไปทางนี้คือเห็นเป็นเลข 7 ปู่
จังว่า
แต่ว่าปู่เบิ่งมานี่เป็นเลข 2
เออ เบิ่งปู่เบิ่งทางนี้เป็นเลข
ครับ
2
ปู่เบิ่งจากทางนี้เป็นเลข 2 ท่านผู้ชม
แต่ว่าอาจจะเป็นเลข 7 ก็ได้ทั้งหมด
ครับ
แม่นบ่ อาจจะ แต่ว่าอันนี้
ปูว่าสองยังละปู อันนี้เลขยังละปูนี่ อันนี้เลข 7 หรือเลข 4
อันนี้เบิ่งบ่ออกกันนี่
ครับ
นี่เบิ่งบ่ออกกันนี่ล่ะ มันติดกัน
ครับ
เทียนมันย่อยติดกัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันสัตว์อยู่เทียนเล่มนี่ มันว่าแม่นหกแล้วนี่
อันนี้หกบ่ปู
เออ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ สอง สองยังละปู
นี่แล้วก็เบิ่งแตานี่แล้วฮู้จักแต่หกกับสอง
ครับ
คันแม่น แต่ว่าอันนี้เบิ่งบ่ออกเนี่ย
ครับ เป็นสี่บ่ปู
มันติดกันมาจังซี่
เป็นสี่บ่ สี่หรือเจ็ด
จังหวะ
ครับ เอา
อันนี้ต้องไปพิเคราะห์กันอีกเทื่อนึง
ถ้าปูทูบ ถ้าปูว่าตัวใดล่ะปู เอฟซีก็รอฟังจากปูนี่
แต่ว่าปูว่าปูสิฮู้จักแต่ 62 นี่แล้วนี่
ครับ
ให้ปูตีว่า แต่ว่าก็ไปพิเคราะห์กันอีกเทื่อนึง
ถ้าตัวนี้ได้ปู
ไป
ปูว่าตัวใด ตัวกลางนี่ปู
ตัวกลางนี่ติ
ครับ
บ่เจ็ดกับหกว่ะ มันคล้ายๆ เจ็ดไหมนี่
ครับ
มันติดกันเนาะ คัน
ว่ามันสี่บ่ปู
เห็นบ่ จังหวะ คันเบิ่งกันหนึ่งคือเลขสี่
276
นี่มันหกนี่
246 บ่ปู
แต่ว่านี่ปูว่าสองนี่ ปูก็พี่เบิ่งไปทางนี้ทางนี้ก็เบิ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้ เบิ่งทางนี้ก็สิเป็นหกเด้บัดนี้
ครับ หกกันบ่เป็นหยังปูนี่มีหกอยู่แล้ว
แม่นคือมันสิ 66 ก็บ่แน่นะ
ครับ
หรือว่า 66 หรือว่า 62 จังซี่นะ
ครับ
หรือว่า 662 ไปจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
เอา เอฟซีเห็นเป็นตัวใด บ่าวเฒ่าเห็นเป็นตัวใด
บ่าวเฒ่าเด้ บ่าวเฒ่าเบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งเป็นตัวใด แต่ว่าแม่หมูขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะปู
เออ เออ
ตัวนี้แม่หมูเห็นเป็นเจ็ดนะคะ บาดมาเบิ่งทางนี้เป็นเก้า คือมันแปลแต่เลขเจ้าของก็บ่จัก
เอา
แม่นบ่
276 246 ไปจังซี่แม่ปู
ค่ะ
อยู่กับบุญ
หรือ 279 จังซี่แม่
ค่ะ
76 79 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่
นะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้เก้านี่
เพราะว่าตัวนี้เป็นเจ็ดเป็นสองก็ได้อันนี้ก็เป็นเจ็ดเป็นสี่ก็ได้
ค่ะ
บ่าวเฒ่าแล้ว 246 279 เป็นจังซั่นไหม
แม่นบ่
246 249 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้รอบ เอามาฟังจากปูพี่น้องนะครับท่านผู้ชม ตัวใดก็ปูสามตัวครับผม
762 ว่ะ
762
762
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาตัวที่ปูตีให้เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ ปูว่า 762
762
762 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเป็น 246
แต่ว่าปูว่าเลขหกตัวนี้ อันนี้
เลขหก
ปูก็ว่าเลขสอง
ครับ
แต่ว่ามันอาจสิเป็นหกอีกก็ได้ เออ แต่ว่าอันนี้เบิ่งนี่พอเป็นเลขเจ็ด เบิ่งไปเบิ่งมาเป็นเลขเจ็ดนี่
ครับ
อันนี้ก็ได้ เบิ่งผัดเทียนผมว่าย่อย อันเป็นจังซี่
762
เออ
762 กับกัน
ก็เลยว่า เอ้า อันนี้ก็เจ็ดก็เป็นไปได้ นี่ก็สองก็เป็นไปได้นะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ปูเบิ่งบ่ออก
762 792 นะปูเนาะ
แม่ ปู่ก็เลยตีเอาตัวเดียวนี่นะ
ครับ 762
ก็เลยว่า เออ มันมีไก่มานี่แน่ มันเทียนมันย่อย ครับ ไก่มานี่แน่ ก็เลยว่า
เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
762 อะนะ คิดว่า
กัน 92 ไว้นำบ่ปู่ หกเป็นเก้าบ่ หรือจังใด
เก้าก็อาจสิเป็นได้ เพราะว่า
762 กัน 792 ไว้นะปู่เนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม 792 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
เออ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม ปู่สวดเหล็กไหล อันนี้เป็นเหล็กไหลมาใหม่บ่ปู่
เหล็กไหลมาแต่เมืองกาญ
ปาด
ให้เขาไปยิงเลเซอร์ให้
อันนี้ทั้ง
อยู่เขา
ทั้งนี่เหล็กไหลหมดเลยบ่ปู่นี่
เหล็กไหลหมดเลย
ปาด
เหล็กไหลหมดองค์
เหล็กไหลหมดทั้งหมดองค์เลยพี่น้องเด้อทั้งนี้ เอาท่านผู้ชม ปู่สวดให้นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อนะครับ ปู่วัดภูต้องมนต์ วัดป่าภูต้องมนต์ 1 พฤศจิกายน 2568 พี่น้องนะครับ ปู่สวดทำพิธีเหล็กไหลนะ เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆ นะครับ ปู่ว่านะเห็นเป็น 762 นะครับ ปู่เลยว่ากัน 6 เป็น 9 นำแน่นะครับ 792 ตัวรอง ถ้าเน้นชุดเดียวก็คือ 762 พี่น้องนะครับ 76 72 62 ชุดเน้นนะครับ ชุด 792 บ่าวเฒ่ากะตัดมาให้ 7992 นะครับ ตัวรอง แต่ว่าอันนี้บ่าวเฒ่าเห็นได้อพี่น้องเด้อ เป็น 246 ที่จริงนี่เลข มักเป็นเลข 7 นำอยู่เด้พี่น้อง มัก 246 มัก 746 ไหม นะครับ แล้วก็ 249 749 ไปจังซั่นนะครับ แต่ว่าปู่ว่าตัวข้างหน้าเป็น 2 เอา นี่พี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่าเห็นได้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่เป็นหยัง อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนลงให้เอฟซีซื้อหาผู้เพิ่นมักนำ 246 กับ 249 แต่ว่าปู่เน้นคือชุด 762
เดี๋ยวถ้าไปเทียบใส่กับหางประทัดอีกเทื่อหนึ่ง
หางประทัด
เอา วันที่ 26
26 นะปู่เนาะ อันนี้แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยากมาบวงสรวงนำก็มา
เดินทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับ วัดป่าภูต้องมนต์นะผม
เบิ่งหางประทัด
ตำบลหยังกับปู่
ไอ้ตำบลโพนสูง
ตำบลโพนสูง
อำเภอ
อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี บ้านหยังกับปู่
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ เอาเดินทางมาได้พี่น้อง เดินทางมาร่วมงานได้เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางขึ้นมาร่วมงานได้ งานบวงสรวง พี่น้องหาได้โชคได้หมาน
วันที่ 26
26 ตุลาคม 2568 แล้วก็
ใส่กับ
หาง ท่านผู้ชม แล้วก็เดือนพฤศจิกานะครับ เพิ่นก็จะมีนะครับ มาบวงสรวงอีกนะครับ เพราะว่าทางเมืองนอกเพิ่นได้โชคนะ เพิ่นก็จะจัดบวงสรวงอีกท่านผู้ชม เอาบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่ครับผม
เอา สาธุ
สาธุครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ